ตัวน้องจะไปไปเออหาวแห้ง
อืมหาวคักหาวคัก เริ่มแล้วครับเริ่มบกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานพญพ่นพญลี่ครับ คุณครับเจ้าของน้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับโอ้รุ่นนี้ ตัวละ โลกลัวครับพี่น้องตัวหนึ่งโลหนึ่งประมาณ สองกิโลครับตัวหนึ่ง ฮึบฮึบนี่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  มาหน่อยนะครับปึ๊บ
โลอยู่มั้ง ถึง นี่นี่ตีให้นะ
อ่านั่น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 
จับของเลยวะนี่เลย
จับได้วะ
ไงครับคุณวะ
นี่นี่
ตอนนี้ก็ก็ว่าไงแล้ว
โอ้
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้เอียนเด้อพี่น้องเด้อเอียน
นี่
โอ้โซ่นะครับ
นี่
นี่ครับ ตัวโลครับตัวโล ปึ๊บ
ของจริง
เอาจริงแล้ว
เอาเคียงเรียบร้อย
เสื้อฟ้านี่ ยังไงดอก
บักหอยก็เด้บักนั่นบักโอกใหญ่คุณ
อืม จัมโบ้ครับ
อืมแต่บักโอกนั่นตัวเก่าเฮาเขาให้เรามาตัวหนึ่ง
ตัวโลกหลายตัวอยู่
นี่ยะ
โลกลัวนะไอ้บ่าว
ลงไปจมตัวนี้
แม่นน่ะ หัวอยู่หัน
เขาก็บ่ขายให้เนาะพอซื้อก็บ่ขายให้แล้วเขามาเอาหอดหนองเนาะ
ลงแม่เสือดำบ่ลงบ่แผนกล่างเหรอ ให้กำลังใจอีดีว่ะ แผนกคุ้มเครื่องนี่นี่ แผนกคุ้มเครื่องบ่ ว่าอยู่แผนกเต้นอยู่ข้างล่าง
โอ้จัมโบ้ครับนี่ โอ้โห โอ้โห เอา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 ครับโอ้ย ยอดนี่สุดยอดครับ โอ้ โอ้ แล้วครับ ฮึบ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 เอาอยู่วะอยู่วะอยู่วะโอ้ยโอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย ฮึบ โอ้ โอ้ มวนมวนมวนโอ้ย บอกใหญ่ๆครับ ของแท้ของแท้เลยน้องนี่ ดับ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 เครื่องดับเครื่อง
เครื่องจานบ่เลย
นี่ครับพี่น้อง
ว้าหลังออกงามปานนี้แล้วโอ้ย
เขาคืนเคียงแรกครับโอ
ดำที่ต้มซื้อดอกโอ้ยเนาะ
้นี่ครับ น้องนี่หาอร่อยเลยครับปุ๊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 บ จัมโบ้เลยครับ
ตัวน้องจะไปไปเออหาวแห้ง
อืมหาวคักหาวคัก
มันจะมีกำลังใจหลากและใจจับเนี่ย
อืม
เอาไป
นี่ครับสุดยอดครับ นี่เจ้าของน้องคนมากนะครับมาเบิ้งโอ้
มันส้มเนี่ย
โย่
มันส้มเนี่ย
อือ
ไม่ใส่
เนี่ยวะก็ไม่ได้ใส่เลยวะ
มา
เขาบ่ได้เจาะกระตุ่มหูเลยเนาะ
อืม
เนาะ
ตาเจาะ
ปลาน้องม่วงก็น้องม่วง
มาจากหน้องม่วงแล้วครับนี่
ทางใดทางใดน้องม่วง
นี่โอ้
นี่ดิน้องม่วง
อือเข่ง
น้อง
นั่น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 จะได้ตั้ม
สองครับนี่ครับ เอาขึ้นเข่งที่สอง
เออ
นี่
แกหมูยังอยู่ต้นหนึ่งบ่ทันได้
สั่งไปหน่อยแล้วบอกมันโง่มันเอาไปให้
เออโอโอโอนั่นไอ้นี
อืม
ทำไง่ เอา
ไอ้ที่ละมันเต้นออกเพราะมันค่าอยู่ในนี่นะ
อืม อืม หาวหาวหาว
อ่ะตัวนี้สองโลเสียวอ่ะ
อืมแกมบูอะเด้บักแกมบูโอ้ย
บักนี่บ่อู้
อ่ะ
คุณ
อู้อู้นี่
คุณพูดอะเด้ยังสี่ตัวนี้เพิ่นให้เฮามามื้อนั้นตัวหนึงทำนี่สิโลกลัว
นี่ครับ
ค่าหนองเพิ่นว่าบ่เอาดอกหญ้า
น้องนาทงบ่
เออน้องทง
เขาสูบแล้วบ่
สูบแล้วเพิ่นได้เงินเนี่ยว่าพี่นาว่าไว้โลดเพิ่นว่าเอา เพิ่นได้ป้าหลาย ปลาดุกเพิ่นก็ให้มาเป็นโลไอ้ปลาดุกก็โตใหญ่
ใช่ใช่ลูก
ปลาดุกแห้งแต่หลายกว่าปลาคออะเด้
เข้าตัวแล้วนี่เอ้ยบักนี่
เนาะเว้ยเนาะ
ยางใหญ่เลยนี่ครับโอ้
เอาแต่เข่งนี้ก็ได้ท่วมละจักร้อยละเว้ยเพิ่นซื้อนี่
นี่ครับ อืม อืมดุกครับดุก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 นี่ครับลูกค้าก็เริ่มมาแล้วครับเจเมียวคนแรกครับประเดิมให้
พอ
คนแรกครับ
เมื่อละลาเมื่อแล้ว
จากโลครับจากโล จากโลเจ
สองโลจ้า
สองโลครับอ๋อนี่ครับ
อย่ามันขายเบิดเลยมารัดอยู่ทง
อ่าจำไม่ขายเบิร์ก่อนครับ เจเมียวปลากรวยปลาทินครับมาประเดิมให้แล้วครับ